เด้อกินข้าว มันปูแห้ง แนวกินมื้อนี้กะ มีหยังหลายดอก ให้เบิ่ง ไม่กิน มื้อนี้กะ แกงดอกผัก ใส่หมู ใส่บักแตง อ่อมหั่นละ มีห่อข้าวมา นี่แนวกินพวกข่อย มีเก็บผลไม้ แล้วก็มีขนม ซื้อมาแต่ห้าง น้ำส้ม กาแฟเตรียมขาดไว้เลยนะครับ นี่ข้าวป่าเนี่ย ตัวเนี่ย อันนี้ก็เพื่อผู้ใดเป็นเบาหวานจั่งซี้ ขาดไว้เลยนะครับ น้ำตาลนี่ได ด้านสั้น เขานั่นน่ะ เขาในป่าน่ะ ต้องเตรียมพร้อมนะครับ ผู้ใดมาเก็บดอกไม้น่ะ จั่งซี้ ผมก็ซื้อมาไว้เนี่ย เพื่อที่นั่นอยากจั่งซี้ กล้วย นี่ก็ซื้อไว้ทาขนมปังเนี่ยจั่งซี้ เพื่อหิว เพื่อหยังจั่งซี้นะครับ เพื่อกันมันนั่นซื้อดอก กันมันหิว ยังหิวคักเลย ซื้อไว้แล้วครับ มากิน มากินข้าวกัน มาเด้อ มาเด้อ เพิ่งออกมามื้อนี้ ได้ถังหนึ่งอะนะ ใส่กระโปงตักเอาดอกมื้อนี้ แม่งเขาบอกดอกหญ้าได้ไหม โอ้ กินทั้งดอกหญ้านี่บ่ฮักชิวซะเด้ นี่บ่ทางดังเลยซะเด้ อะไรเงี้ย หัวจุ่ม
เอา มันจะบ่ลุกทุ่ง
โอ้
เอาหญ้าไว้อย่างเดียว มันจะบ่ลุกทุ่ง นี่บ่เป็นป่า เห็นเขาป่าเนาะ
นั่นน่ะ หญ้าไข่เหาเนี่ย ลูกทุ่งเพิ่นเอาเว้ย มันก็ทางดังนั่นน่ะ กินแล้ว อัน เขาขี่รถเข้าไปเบิ่งข้างในเขานะ เขาก็ไปห้างนะ ไปเบิ่งเขา
อย่าไปดู แล้วแต่
ไปโลด ไปโลด ไปโลดเขา เขากับมันฝรั่ง
มื้อแลงไปขอกะหล่ำมาไว้หัวหนึ่ง กินกับแม่
เดี๋ยวแม่ง คือบ่แพงหรอก มันไปขอเพิ่น
เอาให้ผู้บ่าวไปขอค่ะ
บ่ขอจะกระลำเด้อ
แล้วแต่ของหอมพอ
บ่หอมหอม
<laughs> แล้วแต่ หอมน้ำเลยค่ะมัน
อืม
กูกระลำนะครับแม่ครัวมันอยากไปกินกับแก้ว ขอหอมน้ำด้วยครับบ้าง
ลืมหาของให้ปูเนาะ หาของให้ปูเด้อ ลืม
สันก้อนตลอด สันก้อนปูตลอด
ของกันเด้อปูเอ้ย โชคๆมันๆเด้อได้ไม่หลายๆเด้อปกปักรักษาเด้อฮะ ของนุ่มหลาน
กินข้าวไม่ได้หรอ กินได้แต่ขนมปัง
เนี่ย
ได้จ้ะ
มันฝรั่ง มันฝรั่งกับข้าวเจ้า แล้วก็เจียวปลาแดก นี่
กินข้าวไม่ได้
ยังผมกินข้าวบ่ได้ครับ ก็กินได้แต่ขนมปังนี่ไงเนาะ ข้าวบ่ห่อมั้งเกี่ยวกับ แต่เกลือแต่หมา
เสร็จแล้วมา <laughs> มาไปกินข้าวแล้วมากินฮอทดอกแล้วอีนี่เด้อแล้วเขาไปแนมหนักเลย
แล้วซื้อมา นี่จ้ะ ก็กินข้าวบ่ได้นะเราบ่ค่อยนั่น มาปีใดปีนั้นนะครับเราบ่ค่อยกินข้าวเราได้กินจังซี่ล่ะพวก เนยพวกอย่างซี้นะ บางทีเราก็แล้วซี้นะ ก็เป็นพวก บูโรน่าจังซี้มาไผ่ใส่จังซี้ครับมะเขือเทศฝานใส่จังซี้ก็แล้วจังซี้นะครับเป็นแซนด์วิชไป อยู่ท้องอยู่ ในท้องเป็นนั่นพู้นล่ะ
ว่าอยู่ท้องมันจะไปใส่ไม่กินลงท้องไหม
เออเพิ่นกินบ่ค่อยอยู่ท้องแต่กินปึ๊บขี้ปั๊บ
ไส้ตุ่มมากเลย
กินบ่ค่อยอยู่ท้องเลยเพิ่นน่ะ
ดีนะที่มันไม่หยิก
พี่น้องเบิ่งนี่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งนี่ เป็นเส้นเลยไหม คุณน่ะ
มันไม่หยิกกินต่อได้
ใครยูนบ่หยิกนะ เอ้ยมันหยิกงานเขาครับผม ใครบ่หยิก หาเงินนะพี่นะ <laughs> เที่ยมันหยิกอะนะ
แล้ว ขนหมู
ขนหมูสันที
แกงหมูอ่ะ อบไหม
บักไม้ปีนี้ก็ดกซุหม่อง ไม้ปีน่ะ มีป่ามีต้นคือมีหมากเขานะ ปีนี้บ่คือแบบว่าแล่นหาให้ยาก พ้อป่าเก็บโลด ซุมื้อ พ้อป่าก็เก็บเลย หลาย
มายองเนส
เนื้อแห้ง กินข้าวได้ยายน้อง
ใส่ฮอทดอก
น้องกินข้าวได้ยายน้อง <laughs> มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่ฮอทดอกพอดี
ตาน้อยกับยายอ้วนน่ะมากินข้าวเด้อ <laughs> ข้าวป่า บ่ได้มาลองกุ้งลองปลา <laughs> คิดฮอดอยู่
ลำอยู่เทิงโคก
<laughs> คือดอกมาได้คือสิป่าแตก <laughs> ม่วนกุ๊บเหรอ
ในเฟซบุ๊กเหรอ
เนาะ
ในเฟซบุ๊กเหรอ
ไม่ ไม่ได้ไลฟ์
เอาวิดีโอไว้ 9 โมง 35
ตอนเนี้ย มันล้างมือเข้าห้าง สิไปห้าง
ไม่ต้องล้าง
สิไปซื้อของจากนั่นมัน ที่เขามา มาเก็บไหม ไปห้างแล้วครับ มื้อไหนสิแล่นโซนพุ้น ไปเบิ่งโซนพุ้นอีกก่อนหั้นนะก็ได้ แล่นออกนั่น เลยนั่นไปออก
เดี๋ยวเวลาสิไปก็ไปเลย ไปซื้อของมาเลย จบ
ซื้อของแล้วออกไปพุ้นเน้นมา เอาไปเบิ่งนะ แค่มันแบบ อย่างไง
ถ้าเข้าป่าแล้วน่ะ มันบ่อยากออก
เจ้าบอกว่าอยากออก
นะ กินให้มันอิ่มเสียเดียวก็ได้ หวานห่อนมันจนปวดหัว
ฝากถึงแม่ครัวด้วยนะครับออนผงสดเนี่ย <laughs> ออนผงสดอยู่
บอกว่าดูว่า ว่าแล้ว มันเหี่ยออกเป็นบ่
เป็นไง
เนยอ่ะ
เนี่ยหวานนี่บ่
แม่น อากาศมันร้อนเนยมันเยอะมันก็เลย
อากาศร้อนมื้อนี่ เมื่อวานเนี่ยอากาศร้อนคักวันน่ะจะองศาวันเมื่อนี่
24
30พุ่นเด้อร้อนคัก 24บ่
24
ร้อนวันตายวัน
เป็นหยังมันค่อยสิบ่เหี่ยวะ
เอาไหนเนยบ่
แม่นเอานี่ออกไปเลยนะ
มันก็คือเก่าหั่นตั่ว
บ่ก็ให้มันเหี่ยในนี่ไงบ่เหี่ยใส่รถไง
นี่ไหนล่ะมันน่ะ
พ่อไปเทไกลๆให้หน่อย
โอ้ มือ
เอาห้าวแต่
โอ้ยเอาดากขึ้นก่อนเด้อ ปวดหลัง แม่ตังรีน้ำให้หน่อย กินน้ำก่อนเนี่ย ไปที่มัน
มาแล้วครับ
เพิ่งบ่
อีเบียด เฮามีถังใส่กับข้าวมันสิบ่ลำบากเลยเนาะ
ถังเนื้อถังกับข้าวนะ
อืม
ซื้อกันตัว เอาเบิ่ง
อันบ่มันก็น้อยคือเก่านั่นล่ะ บ่มีดอก ถังแล้วเราก็เอาของกินเราใส่ไปในนั้นจั่งซี้นะ จั่งใดบักกล้วยน่ะอยากกินแต่ว่ามัน
บักกล้วยก็กินทำไม
เลอะ
เบิ่งครับ ขนมอยู่ครับ รถไฟจะไปโคราชไปแล้ว ไปฟินแลนด์ครับ
ไปไหนไม่รู้
ไปใส่บรรลุเขื่อน
อย่าเดา ไปก็ไปรถ
มาสองคนครับมื้อนี้ นี่รถเก็บผลไม้ผม ทางนี้ก็จะเป็นไว้ถ้าใส่ผลไม้ เอาไง อ่ะ อยากใช่ไหม
ไม่จับเนย เอาออก
ไม่จับเนย
โอ้ หน่วยเดียวไหม
กินฮาคิ
กาแฟไม่ให้กินด้วยนะวันนี้นะ โทษฐานที่ไม่ชงมา
อ๋อ อีหลีบ่
โอ้ยเนาะ ใหญ่เอ้ย เป็นอีหลี
ลงไปเริ่มเนี่ย ลงไปเริ่มเบิ่งว่ามันเป็นแบบใด คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ